สวัสดีครับ EP นี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาชมการสร้างสวนเกษตรของผมกันนะครับ โดยเราจะโฟกัสไปที่ขั้นตอนต่างๆ รวมทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายที่ใช้ไปนะครับ ส่วนแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดสวนนี้ ผมขอยกยอดไปนำเสนอใน EP หน้าแล้วกันนะครับ เพราะรายละเอียดตรงนั้นค่อนข้างเยอะ เอาละเรามาเริ่มชมขั้นตอนการสร้างสวนเกษตรของผมกันเลยดีกว่า ที่ตรงนี้มีพื้นที่ประมาณ 1 ไร่ โดยดั้งเดิมแล้ว รุ่นคุณปู่และคุณพ่อของผมใช้ทำนา พอที่ตรงนี้ตกเป็นมรดกมาถึงรุ่นผม ซึ่งทำนาไม่เป็น ผมจึงตั้งใจที่จะใช้พื้นที่ 1 ไร่ตรงนี้ทำเป็นสวนเกษตรผสมผสานไว้ปลูกพืชผักผลไม้ไว้ทานเองในครัวเรือน ดังนั้นจึงต้องมาเปลี่ยนที่นาให้เป็นที่สวน ขั้นตอนการเปลี่ยนที่นามาเป็นที่สวนของผม อันดับแรกนั้นผมต้องการล้อมรั้วที่ดินให้ชัดเจน จึงเริ่มจากการรังวัดสอบเขตที่ดินก่อนเลย โดยการไปยื่นเรื่องที่สำนักงานที่ดินสาขาที่ที่ดินเราตั้งอยู่ จากนั้นเขาก็จะทำการนัดวันและเวลา กรณีของผมนี้ใช้เวลานัดแค่ 2 สัปดาห์ เขาก็จะมารังวัดให้เรียบร้อย ใช้เวลาในการรังวัดแค่ 1 ชั่วโมงกว่าๆ ส่วนค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จประมาณ 3,500 บาท เมื่อผมได้ขอบเขตที่ถูกต้องชัดเจนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการทำรั้วลวดหนามล้อมรอบที่ดิน 1 ไร่ตรงนี้ โดยใช้เสาปูน 100 ต้น ลวดหนาม 20 ม้วน และกิฟล็อก ผมใช้เวลาในการตั้งเสาปูน 3 วัน และใช้เวลาในการติดตั้งลวดหนามอีกประมาณ 3 วัน รวมค่าวัสดุอุปกรณ์ทั้งสิ้นประมาณ 20,000 บาท ส่วนค่าช่างไม่ต้องเพราะลงมือทำเองเมื่อทำรั้วเสร็จแล้ว ผมก็นำประตูสวนมาติดตั้ง โดยตรงนี้มีค่าใช้จ่ายคือ ค่าวัสดุทำประตู 650 บาท เพราะส่วนใหญ่ผมจะใช้เหล็กเก่า และตะแกรงเหลือใช้ที่มีอยู่แล้ว และตรงนี้มีค่าช่างอีก 700 บาท เมื่อติดตั้งประตูเสร็จ ก็มาลงมือสร้างกระต๊อบเพื่อใช้หลบแดดหลบฝนกันต่อ ตรงนี้ใช้เวลาสร้างประมาณ 3 วัน มีค่าใช้จ่ายในการซื้อวัสดุประมาณ 5,000 บาท ส่วนค่าช่างไม่มีอีกตามเคย เพราะญาติมาช่วยทำให้ พอสร้างกระต๊อบเสร็จ ก็ถือว่าโครงสร้างพื้นฐานของสวนเสร็จแล้ว ผมพร้อมที่จะลงมือทำการเกษตรแล้วครับ สรุปรวมค่าใช้จ่ายในการทำโครงสร้างพื้นฐานของสวนนี้ ตั้งแต่ขั้นตอนการรังวัดสอบเขตที่ดิน การติดตั้งรั้วลวดหนาม ติดตั้งประตู และการสร้างกระต๊อบ รวมทั้งสิ้นประมาณ 30,000 บาท นี่ครับภาพรวมของสวนเกษตรของผม เป็นอย่างไรบ้างครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์ได้เลย หรือหากมีคำแนะนำหรือข้อติชมก็จะขอบคุณมากครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์ แล้วเข้ามาติดตามรับชมตอนใหม่ๆได้ ในเวลาประมาณ 6 โมงเย็นของทุกวันศุกร์ สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ